ทุกคนวันนี้ช่างหนึ่งจะมารีวิว แชมพูเปลี่ยนสีผมครับ สั่งมาจากช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ไปดูกัน ห้าร้อยมิลลิลิตร สองร้อยกว่าบาทเองอะโห ถูกคุ้มมากๆเลย ปกติไปซื้อร้านสะดวกซื้อนะนิดเดียวเองสระได้หนึ่งครั้งตั้ง ห้าสิบเก้าบาท อันนี้ สองร้อยกว่าบาท น่าจะใช้ได้เป็นปี นี่ช่างหนึ่งต้องทดลองดู เนี่ยผมหงอกก่อนวัยนะครับ ช่างหนึ่งก็สวแล้วแหละ แต่มันก็มีหงอกเนาะ เออทำยังไงให้อ่าผมมันดำไง เพราะฉะนั้นการลงทุนมันคุ้มๆยาวๆต้องแบบนี้ ห้าร้อยมิลลิลิตร ขั้นแรก ก็เตรียมถุงพลาสติกถุงมือพลาสติกนะครับ ที่ว่าเขาให้มาเรียบร้อยแล้วก็สระผมให้หมาดๆนั่นเองนะครับโอ้โหช่างหนึ่งก็มัดจุกผมมานะเออแล้วก็สระผมนะครับ ด้วยแชมพูทั่วไปนี่แหละนะก็หนึ่งครั้งก็พอนะครับ แล้วก็เอาคล้ายๆกับเอาน้ำมันในผมมันออกนะ หลังจากนั้นเราก็ล้างน้ำออกปกตินี่แหละครับอืมจัดเองเลย เออเพื่อนๆสนใจสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ใช้ดีจริงๆครับ ตอบโจทย์ได้ผมนิ่มด้วย มีช่างหนึ่งกำลังเทสอยู่กำลังเช็ดผมให้หมาดๆนะครับอืม เพื่อนๆสนใจก็สามารถคลิกผลิตภัณฑ์ได้เลยนะครับช่างหนึ่งใช้จริง ใช้ดีจริง ใช้ได้ผลจริงนะครับ ก็ใส่ถุงมือลงไปเนาะใส่ถุงมือลงไปก็บีบเลยง่ายๆนะครับ ขวดใหญ่ดูเปรียบเทียบกับหน้าช่างหนึ่งนะมันขวดตั้งห้าร้อยมิลลิลิตรเนี่ยแล้วก็บีบบีบบีบบีให้มันเกิดฟองนะแล้วก็ให้เปิดฟองสักพักนึงฟองไม่ต้องเยอะมากเท่าไหร่แล้วแล้วก็สามารถเหมือนกับสระผมอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็จะโลมให้ทั่วผมเลยครับก็สระนั่นแหละสระทั่วไปนะครับด้านหน้าด้านหลังด้านหลังอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยเขาบอกว่าในคู่มือการใช้งานเขาบอกว่าให้ทิ้งไว้สิบนาทีถึงสิบห้านาทีครับถ้าจะทำการ อ่าสระแบบสบายใจไปเลยครับไม่รีบนะครับ เออนะ เราจะกลับมาลุมฟอรอเฟียวอีกสักครั้งหนึ่งดูกันว่าเป็นยังไงครับ เออ ครับ สามารถทำเองได้เลยนะครับที่บ้านหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้านาทีผ่านไปไวเหมือนโกหกเป็นยังไงล่ะดำเลยเออแล้วผมนิ่มด้วยนะครับนี่ดูดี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 เนี่ยมาดูกันมาดูกันเป็นยังไงล่ะเออไม่ธรรมดาเลยนะของเขานะสองร้อยกว่าบาทเองนะคลิกลิงก์ข้างด้านล่างเลยครับบางทีก็จะมีเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของช้อปปิ้งออนไลน์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็สามารถเข้าไปดูว่าจะมีคูปองส่วนลดไปกดรับให้หมดเลยคูปองส่งฟรีนะครับกดรับไปก่อนเลยครับเจ๋งเลยครับสนใจผลิตภัณฑ์คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับช่างหนึ่งใช้เองใช้จริงนะครับผลิตภัณฑ์ซื้อมาจริงรีวิวจากคนใช้จริงๆนะครับเจ๋งไปเลยครับกลับมาหล่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ สนใจผลิตภัณฑ์คลิกลิงก์นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย